คุณผู้ชมฮะล่าสุดเดี๋ยวผมจะให้ดูตรงนี้แล้วกันนะผมขอไปที่บรรยากาศสดก่อนนะฮะล่าสุดมีเหตุการณ์ปาหินกันอีกแล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะกลุ่มมวลชนนะคะฝั่งของคณะราษฎรค่ะเหมือนกับปาหินเข้าไปทางฝั่งของเจ้าหน้าที่ที่ตรึงกำลังกันอยู่นะคะ
อุ้ย อ้าว
อุ้ย
มันอะไรเดี๋ยวขอต่อสัญญาณผู้สื่อข่าวหน่อยนะฮะตรงจุดนี้ก็คือบริเวณไหนเนี่ยคุณนพจรส
คือตรงจุดนี้นะฮะน่าจะเป็นบริเวณแยกเกียรติกายนะครับคุณผู้ชมครับนี่คุณผู้
อ้าว
ใช่ค่ะ
ชมจะเห็นนะฮะว่ามีการขว้างปาบางอย่าง
นี่มันมี
อ๋อ
นะย้อน
ควันนะฮะผู้สื่อข่าวบอกว่าตอนนี้หายใจลำบากแสบตาตรงนี้คือเสื้อเหลืองอยู่เมื่อกี้เนี้ยที่เรารายงานแมปเนี่ยนะฮะ
เดี๋ยวนะคะขวามือ คือถนนตรงขวามือเสื้อเหลืองค่ะขวามืออยู่ที่คุณออนอุมาค่ะ
ใช่ฮะ ส่วนทางซ้ายมือ
ส่วนซ้ายมือ เกียรติกายเหมือนกันค่ะ
คือกลุ่มเสื้อเหลืองนะเกิดอะไรขึ้นพี่เล่าเรื่องเสื้อเหลือง
นี่ฮะ
เอา ขวามือเสื้อเหลืองอ้าวคณะราษฎรเหมือนจะบุกเข้าไปใช่ไหมซ้ายมือเนี่ย
เพราะตอนนี้อยู่แยกเดียวกันตัดกันแค่คนละถนนค่ะ
แยกเดียวกัน ทีมงานไม่ต้องขึ้นถนนทหารนะฮะเอาบาร์ถนนทหารลงไปเดี๋ยวจะงงมันคือจุดเดียวกันฮะแต่แบ่งก็คือเหลืองกับคณะราษฎรขวามือที่คุณผู้ชมเห็นคือพื้นที่เสื้อเหลืองฮะซ้ายมือคือคณะราษฎรนะฮะที่เคยแบ่งพรรคแล้วเคยกอดกันเมื่อตอน
จุดเดียวกันนะคะคนละฝั่ง ใช่ค่ะ
กอดกันครับ
เย็นที่ผ่านมาเดี๋ยวขอต่อไปที่น้องออนอุมานะฮะเกิดอะไรขึ้นแล้วนะฮะขณะนี้ ทุกคนฟ้าอยู่ คุณผู้ชมจะเห็นว่ามันมีควันเกิดขึ้นซึ่ง
เดี๋ยว ค่ะ
ครับ
ไม่แน่ใจว่าเป็นพลุควันหรืออะไรนะฮะ
อืม
ตอนนี้เกิดการปะทะกันอีกแล้ว
นี่
คือตรงนี้ถ้าคุณผู้ชมดูจากภาพตรงนี้ต้องบอกก่อนว่ามันจะอยู่เยื้องกับประตูสภา
ใช่ค่ะ
ครับ
ม็อบใหญ่ผมเรียกแบบอุ้ยเสื้อเหลืองออกแล้วนะฮะ
นี่ค่ะ
เสื้อเหลืองเหมือนกำลังจะออกจากแนว
อาจจะ เคลื่อนเข้าใกล้ฝั่งของคณะราษฎรหรือไม่
แต่คณะราษฎรตีเข้าไปในพื้นที่ของเสื้อเหลืองนะฮะ
นี่ อ๋อนี่มีพลุควันมีสีแดง
ซ้ายมือคุณผู้ชมฮะอุ้ยมีการจุดพลุควันแล้วนะฮะ
ใช่ค่ะ
ตำรวจยังไม่มานะฮะจุดนี้มีแต่รถตำรวจเป็นรถตระเวนชายแดน
อืม
คุณผู้ชมฮะตอนนี้ผู้สื่อข่าวของเราอยู่ในพื้นที่เดี๋ยวจะให้เขาแจ้งข้อมูลนะฮะ
ค่ะ
ครับ ฮะ
ดูนะฮะ
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยฮะ
เดี๋ยวขอต่อสาย โทรศัพท์เข้ามาเพราะว่าตอนนี้รู้สึกเหมือนจะแสบตา
ครับ
คือตอนนี้นะคะสถานการณ์ค่อนข้างจะชุลมุนแต่ว่ามีเสียงดังคล้ายกับเสียงพวกประทัดหรือว่าพวกระเบิดปิงปองคือยังสรุปไม่ได้แต่เท่าที่เห็นเราจะ
อ่า
นี่
เห็นกลุ่มควัน
ดูนะฮะขอฟังเสียงไปเลยโอ้ย โอ้
พี่บอลพี่บอลถอยพี่บอลถอย หนูอยู่หลังพี่บอล กำลังเข้าไปที่วัด
น้องออนนะฮะอยู่ในที่เกิดเหตุการณ์กับน้องบอลช่างภาพเรานะฮะทุกอย่างสั่งให้ถอยแล้วเราไม่รู้ว่ากลุ่มวัยรุ่นที่มันเฮลาโลเข้าไปในพื้นที่เสื้อเหลืองคือใครนะฮะตอนนี้แล้วตีกระเจิงเลยฮะตอนนี้
ครับ อ๋อ แล้วจะเห็นนะฮะ กลุ่มที่วิ่งมาบางคนถือโล่ตำรวจ
พี่บอลระวังนะ
คุณผู้ชมฮะทางซ้ายมือผมย้ำนะฮะเดิมทีเป็นที่ตั้งของเสื้อเหลืองเขาคุณนพจรสแล้วเขากั้นรั้วเหล็กเอาไว้ล่าสุดเหมือนกับมีกลุ่มชายฉกรรจ์ไปพังรั้วเหล็กแล้วเสื้อเหลืองกระเจิงไปหมดแล้วนะฮะ
อุ้ย อุ้ยมีคนเจ็บด้วยดูนะ
คือตอนนี้น้องออนของเราเนี่ยคุณผู้ชมฮะบอกว่าเหมือนกับหายใจไม่ออกมีรถพยาบาลมาแล้วนะฮะ มาแล้วนะฮะ ขณะนี้ เกิดการปะทะกันนะฮะของสองกลุ่มของกลุ่มชายฉกรรจ์ นี่ฮะ น้องออนอยู่ในที่เกิดเหตุเนี่ยนะฮะ
ด้านของฝั่งตรงข้ามนะฮะกองพลปตอเนี่ยทางฝั่งถนนทหารเนี่ยนะครับตรงนั้นเนี่ยมันเป็นฮะ อุ้ย
ที่
ได้
เข้าไปแล้วค่ะ
เสื้อเหลืองแล้วนะฮะ
อยู่ค่ะพี่หญิงได้อยู่
นี่ค่ะ
ซ้ายมือฮะ
พร้อมค่ะพร้อม
นี่ฮะเชิญเลยฮะน้องออนฮะให้น้องออน
พี่บอล ให้รายงานเสียง
นี่ฮะ คุณผู้ชมฮะเบื้องต้นเนี่ยเดี๋ยวท้องออนพร้อมจะได้รายงานเข้ามานะฮะเพราะตอนนี้มันชุลมุนไปหมดแล้วตรงนี้ตรงแยกเกียรติกายมัน
นี่ค่ะ
นี้นะคะบนบริเวณถนนทหารนะคะเลยแยกเกียรติกายมาประมาณ50
เหมือนกับ
เมตรนะคะในส่วนของกลุ่มผู้ชุมนุมคณะราษฎรนะคะที่มีการปะทะระหว่างกลุ่มผู้ชุมนุมเสื้อเหลืองจุดนี้เองซึ่งตอนแรกเนี่ยผู้ชุมนุมเสื้อเหลืองได้ปักหลักอยู่บริเวณนี้มีการร่นถอยไปนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าล่าสุดเลยนะคะเดี๋ยวพาไปดูนะคะในส่วนของกลุ่มผู้ชุมนุมคณะราษฎรเนี่ยมีอาการบาดเจ็บบริเวณทางขาด้านซ้ายนะคะเมื่อสักครู่นี้ทีมข่าวได้ยินผู้บาดเจ็บนะคะบอกสั้นๆนะคะว่าเจ็บบริเวณขาเพราะว่าโดนก้อนหินที่มีการปาโต้ตอบกันไปเมื่อสักครู่นี้ค่ะ ค่ะบรรยากาศก่อนหน้านี้ต้องขอบอกก่อนเลยนะคะคุณผู้ชมนอกเหนือในส่วนของก้อนหินนะคะแล้วก็ขวดเครื่องดื่มชูกำลังต่างๆนะคะยังมีเสียงนะคะเป็นเหมือนคล้ายระเบิดนะคะคุณผู้ชมจะเห็นว่าควันเนี่ยคุ้งอยู่มากเลยนะคะตอนนี้จะมีทั้งระเบิดควันแล้วก็เป็นอีกอันนึงก็คือเสียงคล้ายกับระเบิดนะคะซึ่งทีมข่าวเองก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเสียงที่ดังขนาดประมาณ 5-6 ครั้งด้วยกันเนี่ย เป็นอะไรนะคะพยายามจะดูนะคะเศษซากที่มีการปาเข้ามาบริเวณนี้ว่าเป็นระเบิดหรือไม่อย่างไรค่ะ ค่ะซึ่งก่อนหน้านี้จุดนี้ค่ะคุณผู้ชมผู้ชุมนุมเสื้อเหลืองมีการปูเสื่อนะคะแล้วก็นั่งเรียงแถวลงกันอย่างสงบนิ่งก่อนที่จะมีการปะทะกันเล็กน้อยนะคะคุณผู้ชมมีในส่วนของกลุ่มผู้ชุมนุมเสื้อเหลืองเนี่ยมีการปีนนะคะขึ้นไปบริเวณรถของกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนนะคะแล้วก็ กลุ่มผู้ชุมนุมเสื้อเหลืองก็มีการบอกว่าอย่าขึ้นไปบนรถหรือว่าต้นไม้นะคะทำให้กลุ่มคณะราษฎรมีการขึ้นไปบนสะพานลอยจุดนี้มีการปะทะหยุดยื้อกันนะคะ ก็ ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมมีการปะทะเกิดขึ้นนะคะมีผู้ ชุมนุมเสื้อเหลืองนะคะหลงเหลืออยู่บริเวณนี้นะคะคุณผู้ชมแล้วก็ถูกในส่วนของกลุ่มผู้ชุมนุมนะคะคณะราษฎรมีการลุมกระทืบนั่นเองค่ะ ซึ่งจุดนี้นะคะ ค่ะ
เอาขึ้นไปรถพยาบาลเลย
นั่งเฉยๆก่อน ค่ะคุณผู้ชมคะนี้ก็เป็นผู้ชุมนุมเสื้อเหลืองนะคะที่
ออกไปเลย
ถูกลุมกระทืบเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็ตอนนี้ทีมข่าวกำลังช่วยพยายามขึ้นรถพยาบาลเพราะว่าก่อนหน้านี้ค่ะคุณผู้ชม มีในส่วนของกลุ่มผู้ชุมนุมคณะราษฎรเจ็บขานะคะที่ถ่ายไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ
เจ็บหนัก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 เจ็บหน่อยเจ็บหน่อยให้ไปด้วย
ค่ะตอนนี้นะคะ ได้ขึ้น รถพยาบาลนะคะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะคุณผู้ชมนี่เป็นบรรยากาศสดๆนะคะ
พี่ตรงไหนพี่
ค่ะคุณผู้ชมคะ บรรยากาศล่าสุดเลยนะคะฝั่งบริเวณหน้ากองพลทหาร
ขอดูนี่ฮะเมื่อกี้นี้ที่น้องออนกำลังรายงานนะฮะเราย้ำเหตุด่วนนะฮะเพราะเมื่อกี้มีกลุ่มวัยรุ่นคณะราษฎรบาดเจ็บหลังจากนั้นก็เกิดการชุลมุนตุ๊บตับกันแล้วก็มาเป็นเสื้อเหลือง
ค่ะ ใช่ค่ะ
บาดเจ็บมีรอยเลือดเต็มตัวและล่าสุดนะฮะรถพยาบาลน้องออนพร้อมไหมฮะนี่รถพยาบาลออกไปแล้วนะฮะ
หัวแตก
คุณผู้ชมฮะคือนี่คือบรรยากาศตรงแยกเกียรติกายจุดที่เป็นที่ตั้งของเสื้อเหลือง
ใช่ค่ะ เสื้อเหลืองเดิมค่ะ
ตอนนี้เกิดการประทะกันเกิดขึ้นอย่างที่น้องออนอยู่เนี่ยนะฮะประเด็นก็คือตอนนี้ชุลมุนที่สุดคือตรงโซนเสื้อเหลือง
จุดนี้ค่ะ
ส่วนตรงหน้าสภาทุกอย่างยังเป็นปกติผมให้ดูคู่ขนานนะฮะ นี่ฮะ เกิดอะไรขึ้นตอนนี้
ทางเจ้าหน้าที่ถ้าดูจากการสังเกตตอนนี้ยังไม่มีตำรวจเข้ามามีแต่การ์ดของฝั่งมวลชนที่ดูแลความปลอดภัยให้กันเองแล้วพยายามจะเปิดทางให้รถพยาบาลไปรับตัวคนเจ็บออกไป
เนี่ยฮะก็คือเป็นรถ
วิ่ง
อยู่บนรถพยาบาล
เชิญน้องออนเลยนะฮะ ณขณะนี้ 20:28 นาทีเกิดความชุลมุนตรงที่
อยู่ตรงช่วงบนนะคะคุณผู้ชมตอนนี้ทีมข่าวพยายามที่จะ เดินไปยังจุดที่มีการหามผู้บาดเจ็บไปยังรถที่มีการ สแตนบายนะคะก่อนหน้านี้ที่มารับผู้ชุมนุมคณะราษฎรมีการบาดเจ็บที่ขาแล้วก็ผู้ชุมนุมเสื้อเหลืองนะคะที่ทีมข่าวได้เข้าช่วยเหลือเมื่อสักครู่นี้ค่ะ
ต้องเดี๋ยวเราจะพูดสลับกับน้องออนไปนะฮะต้องเข้าใจว่าตอนนี้นักข่าวจริงๆคือวันนี้หนักมากจริงๆผู้ชุมนุมเองก็หนักเหมือนกันเนี่ยนะฮะและตอนนี้มีคนเจ็บที่คุณผู้ชมเห็นภาพย้ำว่ามันเป็นสถานการณ์สด
ค่ะ อืม
ครับ
ใช่ค่ะ
ไม่มีใครอยากให้มันเกิดขึ้นนะฮะแต่ทั้งหมดนี้เมื่อคนทำผิดทุกอย่างมันจะเป็นหลักฐาน
อืม ครับ
คุณผู้ชมคงเห็นว่ามันเกิดอะไรและนี่คือบรรยากาศสดๆนะฮะณขนาดนี้ก็คือน้องออนกำลังเดินไปตรงบริเวณ
แยกเกียรติกายที่รถพยาบาลกำลังจอดสแตนบายอยู่นะคะเพราะว่าจุดที่น้องออนอยู่เป็นจุดที่มีการปะทะแล้วก็
แยกเกียรติกาย อืม
นี่
ชุลมุน
นะฮะ
คือต้องบอกว่าไอ้แนวที่เสื้อเหลืองเคยนั่งอยู่ตอนนี้ถูกตีล่นไปหมดเรียบร้อยแล้วถูกไหมฮะ
ครับ
แล้วก็มีกลุ่มวัยรุ่นเข้าไปแทนที่นี่คือบรรยากาศอ่ะน้องออนสัญญาณพร้อมนะฮะถ้าพร้อมให้น้องออนรายงาน จะเห็นว่าตอนนี้มีการส่งสัญญาณคือยิงแสงเลเซอร์
ค่ะ
ซึ่งจะเป็นของมวลชนซึ่งลักษณะเป็นวัยรุ่น
ครับ
นะฮะ
สองฝั่ง ซ้ายขวานี้นะคะเป็นจุดที่กลุ่มผู้ชุมนุมเสื้อเหลืองนะคะรวมตัวกันหลากหลายกลุ่มโดยเฉพาะกลุ่มผู้ชุมนุมกลุ่มไทยภักดีนะ มีการปักหลักอยู่บริเวณนี้ สองข้างทางส่วน ทางด้านของกองพลทหารปืนใหญ่เนี่ยจะมีการเปิดนะคะ
มีผู้เห็นในการเห็น กดหนึ่งโม่ลูกโม่
ค่ะ
ลูกโม่ลูกโม่วิ่งเข้าไปในกรมทหาร ถาม
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวก่อนที่จะฟังข้อมูลอะไรขึ้นเดี๋ยวขอให้ตรวจสอบด้วย
ใช่ค่ะ
ครับ
ไม่อย่างนั้นมันจะเป็นการพาดพิงนะฮะแต่เราจะเห็นว่ามันจะมีมุมของเจ้าหน้าที่กู้ภัยซึ่งเขาจะใส่เหมือนกับ
อืม
ปลอกแขน
เป็นปลอกแขนแล้วก็เป็นตากาชาดใช่ไหม
ค่ะ
สี
ครับ
ใช่ค่ะ
เขียวๆหน่อยเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมฮะรถพยาบาลยังคงจอดอยู่เดี๋ยวน้องออนจะไปสำรวจนะฮะเพราะตรงโซนที่เสื้อเหลืองเคยอยู่จะเป็นจุดจอดรถของทางตำรวจตอนนี้รถตำรวจเองก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นแหละเมื่อกี้นี้พังแล้วนะฮะมีใครไปทำลายอะไรต่างๆรวมทั้งมีคนเจ็บซึ่งถูกส่งตัวไปโรงพยาบาลด่วนเป็นเสื้อเหลืองภาพที่เมื่อกี้ออกอากาศไปนี่ฮะมีคนเจ็บด้วยนะฮะ
Amarin Tiwi.